หยุดน้ำตาลแค่ 21 วัน สมองฟื้น ร่างกายกลับมามีพลัง ใครก็แล้วแต่นะครับที่มีอาการตื่นมาแล้วรู้สึกเบลอ ง่วงนอน แถมอารมณ์เหวี่ยงง่าย อย่าปล่อยผ่านนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของอายุหรือสัญญาณแห่งวัยแล้ว แต่มันมีสาเหตุสำคัญมาจากเจ้าน้ำตาลครับ หรือแป้งขัดขาวที่คุณกินในทุกวัน ที่กำลังทำลายสุขภาพและทำลายสมองคุณอยู่อย่างเงียบๆ และหมอจะพาให้คุณมารู้จักกับงานวิจัยชิ้นนี้ครับที่เขาได้พิสูจน์มาแล้วว่าการอดน้ำตาลหรือการไม่กินน้ำตาลเลยนะครับ 21 วัน ให้ผลดีเกินคาดครับ 1. เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปที่สมองได้ถึง 22% 2. ครับเพิ่มโปรตีนทำหน้าที่ในการฟื้นฟูสุขภาพสมองคุณได้ถึง 47% หรือเพิ่มสารที่ชื่อว่า BDNF นั่นเอง ซึ่งเป็นสารสำคัญมากๆนะครับในการเสริมการทำงานให้กับสมองของเรา BDNF นะครับเป็นสารสำคัญที่ช่วยคุณ 1 ครับคิดงานราบรื่นนะครับ 2 เพิ่มความจำ 3 ทำให้อารมณ์คุณนิ่ง และ 4 คือทำให้คุณหลับลึกขึ้น ในทางกลับกันน้ำตาลเป็นตัวหนึ่งนะที่ทำให้คุณมีอาการมึนเบลอทำให้สมองคุณเสพติดสารที่เป็นพลังงานเทียมครับทำให้คุณเกิดการหิวบ่อยโหยบ่อยง่วงง่ายและสมองเบลอซึ่งอาการสำคัญนะครับของคนที่กำลังเสพติดน้ำตาลก็คือมักจะง่วงหลังกินอาหารครับอย่าคิดว่าหนังท้องตึงหลังตาต้องหย่อนเสมอไปเพราะหมอเป็นคนหนึ่งครับผมที่แทบไม่ง่วงเลยหลังจากกินอาหารมื้อเที่ยงและไม่จำเป็นเสมอไปนะครับว่าการกินอาหารแล้วทำให้เราง่วงแต่ที่คุณง่วงเพราะว่าคุณกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงเกินไปพอน้ำตาลที่เลือดคุณมันหลั่งออกมาเยอะร่างกายคุณจะหลั่งอินซูลินออกมาเยอะเกินปกตินะครับในการกดน้ำตาลของคุณทำให้น้ำตาลในเลือดคุณแทนที่จะนิ่งครับกลับกลายเป็นว่าพุ่งแล้วตกลงอย่างมากซึ่งการที่น้ำตาลตกลงนั่นแหละทำให้คุณง่วงทำให้คุณหงุดหงิดทำให้คุณรู้สึกหิวโหยทั้งที่คุณเพิ่งกินมาเองโดยเฉพาะใครนะครับที่ต้องกินกาแฟวันละหลายๆแก้วนะครับหรือว่าคนที่มักชอบสมองเบลอคิดงานไม่ออกให้รู้เลยครับว่าร่างกายคุณกำลังเสพติดน้ำตาลอยู่และคุณกำลังโดนน้ำตาลเล่นงานคุณทำให้คุณหิวโหยและต้องอยากน้ำตาลอยู่ตลอดเวลานั่นเองถ้าคุณอยากหลุดจากวงจรการเสพติดน้ำตาลหมอแนะนำนะครับให้คุณลดหวานโดยเฉพาะน้ำตาลจากพวกขนมหวานน้ำหวานไม่จำเป็นต้องกินเลยที่สำคัญเลยต้องเสริมอาหารเสริมหรือวิตามินนะครับที่ทำให้ในการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของคุณและฟื้นสมองไปพร้อมๆกันอย่างมีงานวิจัยไม่ว่าจะเป็น1ครับ resveratrol ช่วยลดการดื้ออินซูลินช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดช่วยซ่อมแซม DNA ฟื้นฟูสมองให้กับคุณ 2 EGCG จากชาเขียวหรือชามัทฉะที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลช่วยเร่งการเผาผลาญน้ำตาล 3 คือ ALA ช่วยการฟื้นฟูพลังงานระดับเซลล์ช่วยลดการชาปลายมือปลายเท้าและลดการอักเสบจากน้ำตาลรวมไปถึง4ครับคือโครเมียมพิโคลิเนตที่ช่วยควบคุมอินซูลินช่วยลดการดื้ออินซูลินและช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของคุณ
มีลูกค้าหลาย ๆ คนเริ่มทานนูต้าพรามแบบไม่ได้คาดหวังอะไร พอทานไปสัก 1 เดือน 3 เดือนกลับไปตรวจเลือดนะครับ หมอยังตกใจเลยทำไมน้ำตาลลดลง ค่าไขมันดีขึ้น ค่าการอักเสบในเลือดลดลงอย่างเห็นได้ชัด จนหมอต้องถามว่าไปทำอะไรมาเหรอเพราะว่านูต้าพรามไม่ใช่แค่คุมปลายเหตุ แต่มันไปช่วยซ่อมทั้งระบบจริง ๆ ใครคิดว่าเริ่มเหนื่อยล้า น้ำตาเริ่มแกว่ง ผิวแก่เร็วแล้วก็สมองล้า นี่คือสัญญาณที่อย่ามองข้าม ลองทักมาคุยกับทีม DRO ครับ หรือว่ากดที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลย เราไม่ใช่แค่อาหารเสริม แต่ว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญและคอร์สสุขภาพ ที่จะทำให้คุณเป็นคนใหม่แบบที่ไม่คาดฝันมาก่อน เพราะการชะลอวัยที่แท้จริงต้องเริ่มจากการคุมน้ำตาลที่ดี แล้วคุณจะขอบคุณตัวเองที่คุณเลือกนูต้าพรามครับ